วัสดีครับวันนี้นะจะมานำเสนอนะครับรวม MITSUBISHI TRITON นะเริ่มผ่อนที่ 5,000 บาท เริ่มในคันนี้นะครับเป็นไททันนะครับปี 18 นะตัว cab นะเกียร์ธรรมดาเริ่มผ่อนที่ 5,000 บาท มาต่อที่คันนี้นะครับเป็นตัว cab นะตัวเกียร์ออโต้นะครับปี 2018 เริ่มผ่อนที่ 5,000 บาท มาคันนี้นะครับปี 2017 นะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะเริ่มผ่อนที่ 6,000 บาทมาต่อที่คันนี้นะครับปี 2021 นะตัว 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะเริ่มผ่อนที่ 7,000 บาท มาต่อที่คันนี้นะครับปี 2021 นะเกียร์ธรรมดานะครับตัว cab นะเริ่มผ่อนที่ 6,000 บาท มาต่อที่คันนี้นะครับปี 2021 นะเริ่มผ่อนที่ 6,000 บาทนะครับตัว cab สูงนะ มาต่อที่คันนี้นะครับผมปี 2022 นะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะ ตัว Ralliart นะ เริ่มผ่อนที่ 6,000 บาทขายล้อแล้วนะ มาต่อที่คันนี้นะครับผม 4 ประตูปี 2022 นะ เริ่มผ่อนที่ 6,000 บาท ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา 4 ประตูนะรถสวยๆ มาต่อที่คันนี้นะ ปี 2021 นะ ตัว 4 ประตูนะ เริ่มผ่อนที่ 7,000 บาทสำหรับครับใครที่หา MITSUBISHI TRITON นะครับผมเรามีทุก gen นะ เรามีตัวแรกนะครับ ตัวกลางตัวใหม่นะ เริ่มผ่อนที่ 4,000 บาทนะครับผมนะจัดได้ทุกอาชีพนะครับสลิปเงินเดือนนะครับแบบรองรับสดนะ เกษตรกรนะครับ ค้าขายนะ ใครสนใจนะครับทักเบนทักแชทมาได้เลย